สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ พี่พี่ขาวันนี้ก็มาอยู่กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ EP ที่ 99 นะคะ พี่พี่ขาวันนี้นะคะน้องมีพระเครื่องพระบ้านพระสะสมนะคะ ก็มากมายหลากหลายรายการนะคะ พี่พี่ประมาณ 60 รายการด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะน้องมีพระเครื่องพระบ้านพระสะสมเหมาได้มาใหม่ ๆ เลยนะคะ พี่ๆวันนี้ได้มาก็แบ่งปันจัดโปรกันค่ะพี่ๆราคานะคะเปิดอยู่ที่นะคะ300 บาทนะคะ เปิดอยู่ที่ 300 บาททุกรายการนะคะ พร้อมจัดส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้ด้วยนะคะ สนใจพระเครื่องพระบ้านรายการไหนนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อนะคะ ของช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์โดยตรงนะคะ ก็ยังคงเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะ เบอร์โทรและ ID Line นะคะ เป็นเบอร์เดียวกัน 0989275663 0989275663 เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยนะคะ วันนี้น้องแบ่งปันในราคาค่ะพี่ๆ300 บาทค่ะ พร้อมจะส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้นะคะ ติดต่อเข้ามาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะพี่ๆแต่ขอปิดแล้วรับจริงเนาะให้สิทธิ์คนที่ปิดก่อนเท่านั้นนะคะพี่ๆ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะพี่ค่ะเราไปเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการนี้นะคะจะเป็นเหรียญพุทธซ้อนนะคะ เหรียญรวมพุทธคุณนะคะ หลวงพ่อคูณปาริสุทโธค่ะพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญพุทธซ้อนนะคะ ของหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะคะ เนื้อทองแดงอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยหลังแบบนะคะพี่ๆสวยงามมากๆเป็นเหรียญเนื้อทองแดง รายการนี้เป็นรายการที่ 1 ราคาวันนี้ 300 บาทจัดส่งฟรีต่อไปค่ะรายการที่ 2 เป็นพระปิดตาพิมพ์กนกข้างนะคะ ของหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตาพิมพ์กนกข้างหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆปิดกี่รายการชอบกี่รายการถูกใจกี่รายการแจ้งกันได้นะคะ องค์นี้จะเป็นพระปิดตานะคะ เนื้อผงลงรักนะคะพี่ๆของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เป็นงานเลี่ยม3ห่วงนะคะ เช่าบูชาไปนี้คือสามารถใช้งานได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 3 ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 เหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตโกนะคะ รุ่น25รวยพญาไก่นะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำแบบนี้พี่ๆ ราคาวันนี้ 300 บาทค่ะพี่ๆ พร้อมจะส่งฟรีให้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ 4 ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามเนื้อผงนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 5 ต่อไปรายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 เป็นพระกิ่งเปาวเลศค่ะพี่ๆเนื้อเปียกทองสวยงามมากๆ องค์นี้นะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลย ผ่าน ID Line เบอร์โทรกับ ID Line เบอร์เดียวกัน 927 5663 เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 6 ต่อไปค่ะรายการที่ 7 นะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญเปียกทองนะคะพี่ๆของหลวงปู่ไข่ค่ะ องค์นี้จะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ ได้มาพร้อมกล่องนะพี่ๆเดี๋ยวน้องแกะให้รับชมกันในเหรียญนะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆเรามารับชมเหรียญพร้อมๆกันนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ไข่ด้านหลังมีลงจานนะคะ สวยเลย องค์นี้นะคะเป็นองค์ที่7นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 7 วันนี้น้องน้ำทิพย์ได้มาก็แบ่งปันจัดโปรให้ค่ะพี่ๆ300 บาทจัดส่งฟรีพี่ๆได้ไปทั้งกล่องแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆปี 2473 สำหรับรายการนี้นะคะ ก็จะเป็นรายการที่ 7 ต่อไปค่ะ รายการที่ 8 นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญอาแปะลงสีนะคะ ท่านพระอาจารย์โง่กิมโคยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 8 ต่อไปรายการที่ 9 นะคะรายการที่ 9 นะคะ เป็นพระกิ่งเปาวเลศนะคะของหลวงปู่ดูนะคะ พระกิ่งเปาวเลศของหลวงปู่ดูวัดสแกใต้ฐานมีสมเด็จเหนือพระพรหมนะคะ ตรงใต้ฐานนี้นะคะ รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่ 9 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 10รายการที่ 10 มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยค่ะพี่ๆน่าจะผ่านการประกวดมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็ได้มาแบบนี้นะคะ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมได้ไปพร้อมกล่องแบบนี้นะพี่ๆแต่ไม่มีใบประกาศนะคะสำหรับรายการนี้ไม่มีใบประกาศแต่ว่ามีกล่องมานะคะ รายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ รายการนี้จะเป็นรายการที่ 10วันนี้น้องน้ำทิพย์จัดโปรโมชั่น 300 บาททุกองค์ค่ะพี่ๆพร้อมจะส่งฟรีนะคะ รายการที่ 10 ต่อไปรายการที่ 11 รายการนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมเขมโกเนื้อเปียกทองนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 11 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ สวยงามมากๆ เนื้อทองแดงนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญรุ่น2นะคะของหลวงพ่อกันนะคะ เหรียญรุ่น2หลวงพ่อกันวัดพระญาติค่ะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเลนแบบนี้เลยเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดค่ะพี่ๆเข้ามารับชมแล้วสนใจถูกใจติดต่อเข้ามาหาน้องน้ำทิพย์ได้เลยนะ น้องจะส่งให้ทุกวันค่ะทางไปรษณีย์ไทยหากวันไหนไม่ได้ทำการจัดส่งวันหยุดนะคะนักขัตฤกษ์หรือวันอาทิตย์อาจจะไม่ได้ทำการจัดส่งแต่ถ้าหากจัดส่งน้องจะแจ้งให้ทราบนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 13 จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอยู่ในเลี่ยมตะกั่วนะพี่ๆแล้วก็เป็นเลี่ยมพลาสติกกันน้ำด้านนอกอีกหนึ่งเลี่ยมนะคะ ก็เช่าบูชาไปพี่ๆสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะ ด้านหลังมีลงจานนะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 13 ต่อไปรายการที่ 14 องค์นี้จะเป็นรูปหล่อนะคะพี่ๆหลวงพ่อโอ๊ตวัดจันทร์ศิลป์นะคะพี่ๆนี่เลยนะคะ รายการนี้นะคะ หลวงพ่อโอ๊ตวัดจันทร์ศิลป์ค่ะพี่ๆ เป็นรูปหล่อปั๊มนะคะสวยเลยค่ะองค์เก่าสวยแบบนี้นะคะสนใจถูกใจติดต่อเข้ามาได้ขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยผ่าน ID Line เบอร์โทรกับ ID Line เบอร์เดียวกันนะคะช่องทางการติดต่อ 098 927 5663 ค่ะพี่ๆเดี๋ยวน้องขออนุญาตปรับนิดนึงนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่14ค่ะพี่ๆปิดกี่รายการชอบกี่รายการแจ้งทองได้เลยองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์เกศทะลุซุ้มนะคะเนื้อผงเก่าสวยค่ะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยเป็นพระเครื่องพระบ้านพระเหมาพระสะสมได้มาก็แบ่งปันกันค่ะพี่ๆวันนี้แบ่งปันอยู่ที่300บาททุกรายการนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่15ต่อไปรายการที่16นะคะองค์นี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะพี่ๆ นี่เลยวัดเจดีย์หลวงนะคะหลวงปู่มั่นปี 2514นะคะเนื้อทองแดงรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่มั่นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่16ต่อไปรายการที่17องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆปี2517นะคะ เนื้อลงยานะพี่ๆสวยงามมากๆนะคะองค์นี้ลงยานะคะ นี่เลยรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะ รายการที่17ต่อไปรายการที่18นะคะ18นะคะพี่ๆจะเป็นสิงห์เนื้อชินนะคะพี่ๆปิดทองมาทั้งองค์แบบนี้เลยของหลวงพ่อกวยนะคะรายการนี้นะคะเป็นเครื่องรางสิงห์หลวงพ่อกวยเนื้อชินนะคะรายการนี้เป็นรายการที่18ต่อไปรายการที่19เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีค่ะเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี19นะคะรายการนี้เป็นรายการที่19ต่อไปรายการที่20นะคะพี่ๆเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆเป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดนะคะปี09นะคะกับท่านพระอาจารย์ทิมนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่20นะคะปิดเกียรรายการแจ้งน้องได้เลยนะพี่นะน้องจะส่งให้ทุกวันค่ะทางไปรษณีย์ไทยรายการนี้จะเป็นเศียรช้างหลวงพ่อเดิมนะคะรายการนี้เป็นรายการที่21เป็นเศียรช้างหลวงพ่อเดิมนะคะ300 บาทจัดส่งฟรีค่ะพี่ๆปิดกี่รายการแจ้งน้องได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่21ต่อไปค่ะรายการที่22เป็นเหรียญรุ่นเพชรน้ำเอกนะคะของหลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นเหรียญรุ่นเพชรน้ำเอกนะคะหลวงพ่อคูณปาริสุทโธค่ะเนื้อทองแดงเหรียญสวยคมชัดเลยค่ะพี่ๆขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยผ่าน ID Line นะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่22ต่อไปค่ะ23จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะวัดประดู่ฉิมพีปี2510นะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดอยู่ในเลี่ยมเลนนะพี่ๆปิดกี่รายการชอบกี่รายการแจ้งน้องได้เลยนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 23นะคะต่อไปรายการที่24องค์นี้จะเป็นพระผงของขวัญนะคะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นพระผงของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำรายการที่24ต่อไปรายการที่25นะคะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อฤาษีลิงดำด้านหลังเป็นพระคำข้าวนะคะ นี่เลยนะคะมาพร้อมกรอบนะพี่ๆเก่านะคะน้องไม่ได้ทำความสะอาดแต่อย่างใดนะพี่ๆได้มาแบบไหนก็มาจัดโปรโมชั่นแบ่งปันให้กันเลยเป็นพระเครื่องพระบ้านพระสะสมพระเหมาได้มานะคะรายการนี้เป็นรายการที่25ต่อไปรายการที่26นะคะองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆตรงกรอบนี้จะมีตัวหนังสือนะคะนี่เลยค่ะมีตัวหนังสือนะพี่ๆหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้นะคะ นี่เลยนะคะพี่ๆ ขอบข้างงานเลี่ยมจะมีตัวหนังสือนะคะองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้รายการนี้เป็นรายการที่26ต่อไปรายการที่27นะคะองค์นี้จะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่เอี่ยม พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อผงลงรักปิดทองนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่27ต่อไปค่ะรายการที่28นะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุน เหรียญหลวงปู่หมุนวัดป่าหนองหล่มนะคะรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่28ต่อไปรายการที่29นะคะองค์นี้จะเป็นพระพิฆเนศค่ะ พระพิฆเนศด้านในองค์เป็นเนื้อสีเงินนะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่29ต่อไปรายการที่30นะคะรายการนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆองค์เก่าองค์สวยแบบนี้เลยนะคะรายการนี้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปัตตานีนะคะปี08นะพี่ๆพิมพ์หลังเตารีดหลังตัวหนังสือนะคะเก่าสวยนะคะพี่ๆขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยขอรับชมเนื้อหาเพิ่มเติมได้ผ่านเบอร์โทรหรือ ID Line ได้นะพี่ๆ สะดวกโทรเบอร์เข้ามานะคะพี่ๆค่ะ 0989275663 โทรเบอร์เข้ามาได้แจ้งได้เลยนะคะว่าเป็น EP ที่เท่าไหร่รายการที่เท่าไหร่ EP นี้เป็น EP ที่ 99 นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 30 มาพร้อมกล่องวันนี้แบ่งปันในราคา300 บาทจัดส่งฟรีต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่31 31 จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะด้านหลังพัดยศนะพี่ๆสวยงามมากๆนะคะรายการนี้ปี18ปี2518รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะหลังพัดยศนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่31 EP นี้มีหลวงปู่โต๊ะมามากมายหลากหลายรายการนะพี่ๆสนใจถูกใจก็แจ้งปิดได้นะคะองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรได้มาพร้อมซองแบบนี้เลยนะคะเนื้อทองแดงรมดำปี 2538 ค่ะพี่ๆรุ่น 80 ปีกรมตำรวจนะคะพี่ๆคะองค์นี้นะคะเป็นเหรียญหน้ากากทองนะคะมาพร้อมซองค่ะพี่ๆหน้าซองก็จะมีตัวหนังสือเช่นกัน 80 ปีกรมตำรวจนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 32 ต่อไปรายการที่ 33 รายการนี้จะเป็นแผ่นหนังเสือนะคะพี่ๆอันนี้เป็นหนังเสือนะคะ รายการที่ 33 นะคะพี่ๆเป็นแผ่นหนังเสือนะคะ น้องไม่ทราบที่เกจินะพี่ๆน้องก็ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่ๆอาจจะดูไม่เป็นนะเพราะว่าตั้งแต่ทำรายการพระเครื่องมาก็เพิ่งจะได้มานะพี่ๆไม่รู้จักนะคะพี่ๆท่านใดสนใจถูกใจแจ้งปิดได้นะคะเป็นขออนุญาตแจ้งว่าไม่ทราบที่แล้วกันนะคะหรือถ้าหากพี่ๆท่านใดดูเป็นรู้จักสนใจถูกใจนะคะแจ้งกันได้นะคะรายการนี้จะเป็นหนังเสือนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะสนใจถูกใจก็ขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้นะคะผ่าน ID Line นะคะเบอร์โทรกับ ID Line เบอร์เดียวกัน 0989275663 นะคะรายการนี้นะคะจะเป็นแผ่นหนังเสือหลวง ไม่แน่ใจหลวงพ่อนะพี่ๆขออนุญาตแจ้งไม่ทราบที่แล้วกันตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็นขวัญนะคะสวยงามมากๆค่ะพี่ๆใส่เครื่องรางห้ามพลาดเลยนะคะเป็นหนังเสือนะคะรายการที่ 33ต่อไป 34 เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะของหลวงปู่โตค่ะ สมเด็จปกโพนะคะของหลวงปู่โตนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 34 ต่อไป 35 นะคะองค์นี้จะเป็นพระผงนะคะคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมเป็นพระพุทโธน้อยหลังยันพุทโธพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะเป็นพระพุทโธน้อยพิมพ์ใหญ่นะคะคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ 35 ต่อไป 36 นะคะองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะผ่าน ID Line นะคะเบอร์โทรกับ ID Line เบอร์เดียวกันนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 36 ต่อไปรายการที่ 37 ราคาวันนี้ 300 บาททุกรายการนะคะรายการนี้จะเป็นเบี้ยแก้นะคะเป็นเครื่องรางเบี้ยแก้นะคะพี่ๆลงรักถักเชือกนะคะรายการนี้นะคะสวยงามพี่ๆเป็นเบี้ยแก้นะคะนั่นจะเป็นของหลวงปู่บุญหรือเปล่านะพี่ๆถ้าหากไม่ใช่หรือผิดพลาดยังไงน้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆท่านใดรู้จักสนใจชื่นชอบอยากได้เบี้ยแก้อยากได้เครื่องรางนะคะก็ติดต่อน้องกันเข้ามาได้วันนี้นะคะมีพระเครื่องพระบ้านพระสะสมมาประมาณ 60 รายการด้วยกันนะคะชื่นชอบรายการไหนนะคะติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะคะต่อไปค่ะรายการที่ 38 นะคะ 38 จะเป็นพระสมเด็จขาโต๊ะนะคะ หลวงปู่โต๊ะด้านหลังมีข้าวสารดำนะคะพี่ๆน่าจะประมาณ 3 เม็ดหรือเปล่านะตามนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 38 ต่อไปรายการที่ 39 เป็นพระสมเด็จกีบบัวนะคะ ของหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นพระสมเด็จกีบบัวนะคะ หลวงปู่โต๊ะเนื้อผงสวยงามมากๆ รายการนี้เป็นรายการที่ 39 ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ รายการนี้จะเป็นเครื่องรางสิงแกะนะคะพี่ๆสวยงามเลยองค์นี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยนะคะ รายการนี้เป็นเครื่องรางสิงแกะนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ ปิดกี่รายการชอบกี่รายการแจ้งน้องได้เลยนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 40 นะคะ ช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะ ขอบพระคุณค่ะพี่ๆ FC ทุกๆท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 41 เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกปี 2531 นะคะ เหรียญหลวงปู่ดู่ปี 31 นะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 41 ต่อไปรายการที่ 42 องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดค่ะปี 17 นะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี 17 มาพร้อมเลี่ยมขอบเปิดแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ 42 ต่อไป 43 นะคะ เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกล้วยนะคะพี่ๆบานนี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตาราม ด้านหลังมีตอกนะคะพี่ๆประทับตาวัดแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 43 ต่อไปรายการที่ 44 องค์นี้จะเป็นพระท่ากระดานนะคะพี่ๆ น่าจะเป็นเนื้อโลหะหรือเนื้อชินน้องก็ไม่แน่ใจนะพี่ๆนะแต่เป็นเนื้อสีทองนะคะ องค์นี้จะเป็นพระท่ากระดานเนื้อเป็นสีทองนะคะ น่าจะเป็นเนื้อโลหะผสมหรือเนื้อชินน้องไม่ทราบนะคะพี่ๆได้มาแบบนี้เลยเหมาได้มาก็แบ่งปันกันนะคะ วันนี้แบ่งปันจัดโปรให้ในราคา 300 บาททุกรายการนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 44 ต่อไป 45 นะคะ องค์นี้จะเป็นพระหูยานค่ะพี่ๆนี่เลยนะคะ พระหูยานกุลพบุรีค่ะพี่ๆอยู่บนฐานสูงแบบนี้อยู่ในเลี่ยมนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 45 นะคะ ราคาวันนี้ 300 บาททุกรายการนะคะ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ พิมพ์ขี้ตานะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ๆเนื้อองค์สวยงามเก่าแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ ราคาวันนี้ 300 บาท พร้อมจัดส่งฟรีค่ะพี่ๆปิดกี่รายการแจ้งน้องได้เลยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 46 ต่อไปนะคะพี่ๆรายการที่ 47 เป็นจอบหลวงพ่อเงินสวยงามมากๆพี่ๆสำหรับองค์นี้นะคะ ราคาวันนี้ 300 บาทจัดส่งฟรีพี่ๆปิดกี่รายการแจ้งน้องได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 47 นะคะ รายการที่ 47 ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ รายการนี้นะคะจะเป็นแหวนเงินจีนนะพี่ๆใต้ฐานตรงนี้จะมีโค้ดภาษาจีนนะคะสำหรับรายการนี้ตรงหัวนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นหินหยกหรือเป็นอะไรนะพี่ๆสนใจถูกใจแจ้งปิดได้ วันนี้จัดโปรอยู่ที่นะคะพี่ๆ300 บาทจัดส่งฟรีให้รายการนี้เป็นรายการที่ 48 ต่อไปรายการที่ 49 เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆเนื้อผงแตกลายงาสวยงามมากๆ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์นี้แบ่งปัน 300 บาทจัดส่งฟรีพี่ๆสนใจถูกใจรีบแจ้งกันได้นะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการที่ 50 เป็นเหรียญพระนาคปกนะคะพี่ๆของหลวงปู่ทิมนะคะ รุ่นไตรมาส 18 นะคะ เหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่รายการที่ 50 ต่อไปรายการที่ 51 นะคะ รายการนี้เป็นตลับสีผึ้งนะคะ ตลับสีผึ้งด้านในมีตะกรุดแล้วก็มีสิงห์นะคะพี่ๆงาแกะสิงห์แล้วก็จะมีปลาตะเพียนนะคะ รายการนี้จะเป็นตลับสีผึ้งนะคะพี่ๆนี่เลยสวยงามมากๆ ใต้ฐานมีระบุชื่อไว้นะคะของหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านหน้าจะเป็นเหมือนเป็นพระปิดตานะพี่ๆมาพร้อมตลับแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ 51 ต่อไป 52 นะคะพี่ๆเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชเนื้อทองแดงค่ะ รายการนี้ 52 ต่อไป 53 นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณสวยเลยค่ะพี่ๆองค์นี้พระพุทธชินราชอินโดจีน ใต้ฐานต่อโค้ดแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 53 ค่ะ ราคาวันนี้ 300 บาททุกรายการนะคะ พร้อมจัดส่งฟรีมีปลายทางให้ด้วยนะพี่ๆ ปิดเกียรรายการแจ้งน้องได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 53 ต่อไป 54 นะคะ 54 จะเป็นพระสังฆจายนะคะพี่ๆเนื้อเปียกทองนะคะ รายการนี้นะคะเป็นพระสังฆจายเนื้อเปียกทองค่ะพี่ๆองค์สวยองค์งามมากๆนะคะ รายการที่ 54 ต่อไปรายการที่ 55 นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ค่ะพี่ๆเนื้อผงเหมือนผ่านการลงรักปิดทองมาด้วยนะคะ เนื้อผงเก่าๆค่ะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้ วันนี้น้องได้มาก็แบ่งปันกันค่ะพี่ๆ300 บาทจัดส่งฟรีปิดกี่รายการแจ้งน้องได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 55 ต่อไปรายการที่ 56 นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่56นะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่ๆเก่าสวยเลยแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมนะคะเก่ามากๆด้านหลังมีลงจานนะพี่ๆเนื้อชินนะคะของหลวงปู่ศุขค่ะพี่ๆรายการนี้ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะสำหรับรายการนี้ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขรายการที่56ต่อไปรายการที่57นะคะรายการที่57เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆของหลวงปู่ศุขนะคะเนื้อตะกั่วเนื้อชินเงินนะพี่ๆองค์นี้จะเป็นเนื้อชินเงินนะคะอยู่ในเลี่ยมกรอบนะคะพี่ๆกันน้ำแล้วก็ขอบจิวเวลรี่เพชรนะคะพี่ๆท่านใดสนใจถูกใจแจ้งน้องปิดได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่57ต่อไปรายการที่58นะคะ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะเนื้อผงลงรักนะคะถักเชือกนะพี่ๆสวยงามแล้วก็เก่าแบบนี้เลยนะคะพี่ๆท่านใดสนใจถูกใจแจ้งปิดได้นะคะน้องน้ำทิพย์จะส่งให้ทางไปรษณีย์ไทยนะคะพี่ๆราคาเปิดอยู่ที่300 บาทนะคะพร้อมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้ด้วยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่58ค่ะพี่ๆค่ะ EP นี้เป็น EP ที่99นะคะ องค์นี้จะเป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กนะคะอยู่ในกรอบแบบนี้ค่ะพี่ๆนางพญาพิมพ์เล็กพี่ๆเช่าบูชาไปนะคะในราคา300 บาทสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่59ต่อไปรายการที่60นะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าสวยเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะรายการนี้เป็นรายการที่60นะคะพี่ๆน้องน้ำทิพย์ขออนุญาตปิดรายการที่60เป็นรายการสุดท้ายของ EP นี้ EP นี้เป็น EP ที่99ค่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยนะคะสนใจพระเครื่องพระบ้านรายการไหนพี่ๆสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆของน้องโดยตรงยังคงเบอร์เดิมและไลน์เดิมค่ะพี่ๆเบอร์โทรและ ID Line เบอร์เดียวกัน 0989275663 0989275663 นะคะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้สำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะพี่ๆขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะ